เฮ้ยถ้าเขาจะทำเรื่องใหญ่ถึงขนาดโทษนะฮะ
เราได้รู้เลยว่าอันนี้ก็ได้นะ
ถึงขนาดว่าจะฆ่าผัวตัวเองเนี่ย มันดูจะวุ่นวายเกินกว่าเหตุเกินไปหรือเปล่า
อันนี้ฟิล์มเสียนะครับโซนี่
แล้วก็ถ้าถึงขนาดจะก่อเหตุใหญ่ขนาดนี้มันไม่น่าจะอยู่แก่ใจที่จะมา
จะติดฟิล์มต้องลอกฟิล์มเก่าออกก่อน
ทำอะไรกันต่อมีอะไร เช่นเดียวกัน
รวยโลก
ต้องเอาติดกับพื้น
ขันน็อตออกดูนี่
เอาออกดีกว่านะอาจารย์
ขันน็อตเอากรอบออกดูก่อน อย่ากดนะ ถ้าดูแล้วไม่คือก็เอาออกมาลอกข้างนอก
เห็นเห็นมันซ่อมบอลโอ้โหมันเจ๋งมากเลย
ยกขึ้นยกขึ้นตรงๆนะครับ ติดกาวปะ
ติดอยู่ครับแป๊บนึงครับผม
ติดกาวติดกาว เหนียวไหมกาวกาวแข็งป่ะ
เหนียว เหนียวไม่แข็งแต่เหนียว อืมนั่นแหละ
อือหือ
เก็บเอาไว้เก็บ
เปิดไมค์เลยนะ
Quality Design เยอรมัน ว่างั้นนะ เอา ซื้อใบมาด้วยสิบใบ
แข็งเลยอ่ะ
กาวมันแห้งกาวแห้งแล้วมันจะแข็ง
ครับ
ใช้หัวแรง ติดใบมีดขูด
ตรงนี้มันโอ้โหโอ้โหยาวเลย อืม มันเหมือนแบบมันไถ
อืม
ไม่เข้าเลยอะ
เราลองดูใบนี้ ลองดูใบนี้ ขอดูใบนี้
โอ้โหมันนิดเดียว
เฮ้ยใบนี้เข้าเว้ย
อันนี้ของแท้นะแจ็คอาจารย์บอกอะ
สู้ไม่ได้สู้ผมไม่ได้
แล้วเราทีละนิดเหมือนกันนะไปแล้ว ใบเก่าไปกว่า
ใบเก่า work กว่าเยอะเลย
ใบเก่าออกกว่า
ใบนี้ดีเลยอาจารย์
ใบเก่าดีกว่า
ครับ
เอ้ยไหนอาจารย์โดนหลอกแล้ว
ดูดูใบดูใบดูใบที่มันแถมมาดูดิอันนี้มันไม่คมมั้ง
โอ้ยนี่ใส่ผิดหรือเปล่าอาจารย์ดูนี่
เหรอ
อ๋อมีล็อกของมันก็ใส่อืมใส่ผิดอาจารย์
เออใส่เพจโอ้โหไม่ได้
มันก็ไม่เข้าอ่ะดิอาจารย์
อ๋อมันใส่มา
ไปไป ไปใส่ได้เอาคมไว้ในข้างใน
เมื่อกี้ใครใส่ ใบใส่เหรอ
เปล่าครับเขาเขาใส่มาเขา save save ไปแล้วมั้งครับ
มันใส่มาแต่ ว่า
อืมเอาโอ้ยอาจารย์
อ๋อ มันเก็บมันเก็บใบไว้ เออถึงว่าอาจารย์
โอ้อาจารย์ของเทใช้ได้
เอามือเอามือลูบทำไมมันไม่คมวะ
นี่
ยังคิดอยู่อ่ะ
เจ๋วเลยจ้าโอ้โห ง่ายเลย
ลื่นลื่นเลยฮะ
ทาบกาวหลุดด้วย ของเทของเท
โอเค
โอเค
โอ้ง่ายเลยเนี่ยอาจารย์โอ้สบายเลย
ที่ไหนได้ใช้ไม่เป็น
<laughs> อุ้ยอุ้ยระวัง
อยู่กันทั้งสี่คนเนี่ย
เขาเก็บใบมีดไว้
เขาเก็บใบไว้ใช่อาจารย์
อืม
ซ่อนซ่อนคมเสือซ่อนเล็บ
อืมโอ้โหของแท้อาจารย์ลื่นปลื้ดเลย
ลองถ่ายทางนี้อีกที่แจ็ค
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็น
ที่ที่ ที่แจ็คถ่ายไว้มันออกไม่หมดริมเนี่ย
อ่า
มัน
ค่อย ค่อยใส่แล้วนึง
ค่อยเก็บค่อยเก็บทีหลังนะอันนี้เลยนะมันมันแตกต่างกันเลยนะ
ค่อยเก็บ ใช่นี่ไปง่ายไหม ผมบอกเลยนะใครได้อันนี้นะสบายเลยเอา ผมลองดูดิ หน้าสายจะลองไหม
มามา
เอาเออหน้าสาย
พังพังอย่าว่ากันนะ
เออไม่ว่าหรอกไม่ใช่ของผมนู่นคุณนู่น
ตรงไหนถึงไหนแล้วนี่
นี่ นี่
เนี่ย
ตลอด
ใส่ตรงนี้เลย
อ้าวแล้วแต่ภาคเก่าภาคเก่า เฮ้ยไปไป
อืม
แจ๋วแจ๋ว
ไม่ได้
ได
นะได้ใช่ไหม
้ เราเช็ดมันหน่อยนะ
โอ้เอาเอากาวเก่าออกใช่ไหม
อืม
อืม
ทิ้งละ
อืม
เรื่อง
เรื่อง อืม
อ่าใหญ่เลยนะ
ก็ใช่
อืม
พอใหญ่แล้วมัน
มันเออมันมันจะใช้แรง
แรง <laughs> แรงไม่พอเลย อืม
มันอาจจะเป็นที่ไฟล์ที่เขาให้มาก็ได้
นะ ถ้า ถ้าเราไปเอา อย่างอาจารย์ไปหาไฟล์อย่างนี้มาเราไปดึงใส่ แฟลชไดรฟ์แล้วมาลงนี่มัน
เราเก็บได้อยู่เนาะเล็กๆน้อยๆใช่ไหมอาจารย์
เก็บได้
ผมแก่แล้วนะ
เก็บ แกะเลย
โอ้
เนี่ยอย่างเงี้ยเอาหลังเล็บแล้วรูปนิดเดียวเนี่ย นิดเดียวเนี่ยเอาหลังเล็บรูปกด
เออแต่ต้องลองอันนี้ไง
อืม
ต้องลองอันนี้ด้วย หรือไม่ต้องลองก็ได้
ไม่ต้องลองก็ได้หลังเล็บ
อ๋อ
ได้เก็บได้เนี่ยเก็บได้หมดเลยเนี่ย
เก็บได้หมดเลยนี่อืม
อันนี้ นิดหน่อย
นิดหน่อยไม่เป็นไรนะนี่ก็เก็บได้
เก็บได้เก็บได้
ก็ฟองอากาศเล็กๆเก็บเก็บง่ายนะพอใหญ่ๆเรียบร้อยเลย
<laughs> อืม อืมจุดเล็กเอาหลังเล็บมาเก็บ
น้าสายดูแกติดครั้งแรกดูดิ
น่าสุดยอดเลย
ไม่มีฟองอากาศเลยอ่ะ
นะหลังเล็บเรียบร้อยเลย
อืม
ใส่กิ้งเลยหลังเล็บรูป
<laughs>
อืม
เอาจอจอใหญ่กว่านี้มาติดแล้ว <laughs>
ได้มือติดฟิล์มเลยทีนี้
สวยเลยอ่ะ
พยายามให้เหมือนเดิมที่สุด
ถ่ายเลย
นี่ก็โซนี่โอ้โห ลอกกันที่โซนี่ไป
บาเรียโซนี่เป็นฟิล์ม
มาแล้ว
โอ้โหแรมเลย
ซ่อมได้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะพอจับผู้ต้องหาคนนี้ได้แล้วนะฮะจะขยายผลยังไงบ้างอ้าวรอดูตามต่อครับ
อืมประเทศเราก็คุณภาพชีวิตตอนนี้ก็เป็นคำถามแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าตามกันต่อค่ะขี่มอเตอร์ไซค์
อืม